เฮ้ย อยู่ที่ไหน
หายยัง
ถ่ายแล้วค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเดดซีครับ หาดที่เขาว่ามีน้ำทะเลที่เค็มเค็มจนขม เดี๋ยวจะลองให้ดู เขาบอกว่า คนลงไปเล่นน้ำแล้วไม่จมครับ เพราะค่าความเค็มมันสูง เดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดูครับ โอ้โห โอ้โห เค็มจนแสบครับ แสบเข้าไปจนลิ้นเลย โอ้ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ นี่เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งครับ ที่ไม่เคยเจอ โอ้โห เค็ม เป็น 20 เท่าของน้ำทะเลบ้านเรานะ
ดูหน้าเลยเค็มเปล่า
ไม่อยากเชื่อ ไม่อยากเชื่อ ก็ต้องเชื่อแล้วครับ
ใสใส
โอ้ เค็มละ
กำลังแต่เค็มมากเลยอะ
อะไร ไหนพี่พงษ์ลองลอยตัวได้ลอยได้ไหมอ่ะ อุ้ยลอยจริงอ่ะ ลอยจริงอ่ะ
ลอยจริง
ลอยจริงลอยจริง